คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเจอลุงที่ว่าเขาอยู่ อ่า อยู่ข้างถนนนะครับ เป็น ศาลาริมทางครับ คือลุงก็เป็นคน จรจัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเงินร้อยหนึ่ง นี้นะครับ ไปให้ลุงเขาเนาะ นะครับ เผื่อลุงเขาจะซื้อของอะไรกินบ้างนะครับท่านผู้ชม ลุงครับ ลุงครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับ
เอาไปซื้ออะไรกินนะลุงนะ
ครับขอให้มั่นยืนครับ
ครับ อยากได้อะไรก็ไปซื้อกิน ครับครับ
ขอเจริญรุ่งเรืองครับ
ครับครับโชคดีครับลุง
ครับ
ครับ
ขอให้ไกลขอให้ปลอดภัยนะครับ
ครับครับ ไปแล้วครับลุง